สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่าน วันนี้จะมาแสดงวิธีเพิ่ม indicator และวิธีเอา indicator ออกจากกราฟ จะเห็น indicator ในแถบ Navigator ที่ได้จัดเป็นหมวดหมู่เอาไว้ นอกจากนี้จะเจอได้ในเมนู Insert และวันนี้เราจะมาเพิ่ม Simple Moving Average จะอยู่ในเทรนให้ทำการลากมาใส่ในกราฟ เลือกว่าจะเอา Moving Average แบบไหน โดยจะมี Simple Exponential และตัวเลือกอื่น ๆ เลือก Period กับเลือกสีที่ต้องการ เราจะเลือกสีอ่อนเพื่อใส่บนกราฟที่มีพื้นหลังสีเข้ม กดโอเค Indicator ก็จะแสดงขึ้นมา ถ้าอยากเพิ่ม Indicator อีกก็สามารถทำซ้ำได้ตามขั้นตอนนี้ โดยจะเพิ่มเส้น 200 และใส่สีให้ต่างกันเพื่อจะได้ดูง่าย ถ้าอยากเอา Indicator ออกให้คลิกขวาแล้วเลือก Indicator แล้วเลือก Remove หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมสามารถเข้าไลน์แชทหรือติดต่อเราได้ทันที